ก็สวัสดีค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาโปรโมทช่องกันนะคะ ทุกคนก็อย่างที่เราได้เคยโพสต์ไว้นะคะ ว่าเรารับโปรโมทช่องนะคะ ทุกคนก็ถ้าเรารับ สิบ คนนะคะ ทุกคนโปรโมทช่องก็ถ้าเกิน สิบ คนเราก็จะใช้แอปสุ่มนะคะ แต่ถ้า พอดีก็หรือถ้าพอดี สิบ คนหรือว่าน้อยกว่านั้นก็จะโปรโมทให้ทุกช่องเลยนะคะ ก็ ตอนนี้เนี่ยก็มีคนมาเม้นทั้งหมด เก้า ช่องนะคะ ทุกคนก็เราจดมาแล้วเนาะก็มีทั้งหมด เก้า ช่องนะคะ ทุกคนก็จะโปรโมทให้ทั้ง เก้า ช่องเลยนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ถึง สิบ ช่องแล้วก็ไม่เกิน สิบ ช่องนะคะ ก็จะโปรโมทให้ทุกช่องเลยก็เดี๋ยวไปดูที่ช่องแรกกันเลยนะคะ ค่ะทุกคนช่องแรกนะคะ ก็เป็นช่อง เอ พี Channel นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเอ่อชื่อช่องไว้ให้ตรงนี้นะคะ ทุกคนข้างๆนี้เลยนะคะ ก็ช่อง เอ พี Channel นะคะ จะเป็นช่องของน้องปายนะคะ ทุกคนแล้วก็เราก็ติดตามน้องอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ช่องน้องเนี่ยจะทำเกี่ยวกับพวกคลิป one day พวกคลิปแบบ how to ต่างๆนะคะ แล้วก็ พวกคลิปแบบฟิลเตอร์ ไอ จี นะคะ พวกฟิลเตอร์ ไอ จี how to ต่างๆ พวก vlog one day
ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือช่องเนี้ยคือน้องแบบน่ารักมาก แล้วก็น้องตัดต่อเก่งมากๆนะคะ ทุกคนตัดต่อแบบน่ารักมากๆ แล้วก็ถ้าใครแบบอยากดูเนี่ยก็ไปดูได้แล้วก็ฝากไปติดตามช่องน้องด้วยนะคะ ทุกคนก็ เดี๋ยวไปดูช่องต่อไปกันเลยนะคะ
ค่ะทุกคนก็ช่องที่สองนะคะ เป็นช่องของเออเป็นช่องชื่อว่า Little Nan นะคะ ทุกคนก็เป็นช่องของน้องแนนนะคะ น้องจะชื่อแนนนะคะ ทุกคนเพราะว่าก็ชื่อช่อง Little Nan นะคะ ก็จะขึ้นมาให้ตรงนี้ก็
ในช่องน้องเนี่ยก็จะทำเกี่ยวกับ vlog นะคะ ทุกคน vlog แล้วก็ filter ไอ จี นะคะ แล้วก็พวกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตต่างๆเนาะช่องน้องก็ตัดต่อเก่งเหมือนกันนะคะ คลิปก็มีความแบบหลากหลายมากๆแบบดูเพลินๆเลยนะคะ ทุกคนก็คือแบบใครที่อยากดูน้องก็เข้าสามารถเข้าไปดูได้ที่ช่อง Little Nan เลยนะคะ แล้วก็ฝากไปกดติดตามช่องน้องด้วยนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวไปดูช่องที่สามกันเลยนะคะ
ค่ะทุกคนก็ส่วนช่องที่สามนะคะ ชื่อช่องว่าคนอย่างกูสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นโวยนะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นชื่อช่องไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ คือเรา ไม่รู้ว่าน้องเขาชื่อเล่นชื่อว่าอะไรนะคะ ทุกคนก็
คือช่องน้องเขาเนี่ยยังไม่มีคลิปนะคะ ทุกคนก็เราก็ไม่รู้ว่าน้องเขาจะลงคลิปเมื่อไหร่หรือว่าลงคลิปแนวไหนอะไรยังไงนะคะ แต่ว่าก็ฝากไปกดติดตามน้องไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าน้องจะลงคลิปเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ในช่องของน้องก็ยังไม่มีคลิปนะคะ ทุกคนก็ฝากไปกดติดตามน้องไว้ก่อนนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวไปดูช่องที่สี่เลยนะคะ
ค่ะทุกคนก็สำหรับช่องที่สี่นะคะ ชื่อช่องว่าแสนดีแสนดีนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวขึ้นชื่อช่องไว้ให้ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็ช่องน้องเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำเกี่ยวกับ vlog นะคะ ทุกคนแล้วก็
เกี่ยวกับ vlog แบบไลฟ์สไตล์ชีวิตของน้องนะคะ ก็น้องเนี่ยตัดต่อเก่งมาก แล้วก็เป็นคนที่แบบตลกเฮฮามาก คือแบบคลิปน้องนี่คือดูเพลินมากนะคะ ทุกคนก็ฝากทุกคนเนี่ยไปกดติดตามช่องน้องแล้วก็ไปดูคลิปน้องด้วยนะคะ ก็แบบ น่ารักมากจริงๆเนาะก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องด้วยนะคะชื่อว่าแซนดี้แซนดี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูช่องต่อไปกันเลยนะคะ ช่องที่ห้า
ค่ะทุกคนก็เดินทางมาถึงช่องที่ห้าแล้วนะคะ ช่องที่ห้าชื่อว่าช่องชบาชาแนลนะคะ ทุกคนชบาชาแนลนะคะ ก็ ช่องน้องเนี่ยส่วนใหญ่เลยในช่องเนี่ยก็จะทำเป็นคลิป
How to ต่างๆนะคะทุกคน How to โหลดฟอนต์ How to ลงคลิป How to ใส่ปกคลิป How to นู่นนี่นั่นแบบ How to แต่งรูปแบบเยอะมาก คือแบบใครที่ไม่รู้แบบเกี่ยวกับการทำ YouTube อย่างเงี้ยก็มาดูช่องน้องได้นะคะแบบช่องน้องแบบสอนทำปกคลิปนู่นนี่นั่นแบบหลายอย่างมากนะคะ ก็ใครที่สนใจเนี่ยก็ไปดูที่ช่องน้องได้แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามน้องด้วยนะคะ ทุกคนก็น้องก็น่ารักมากๆเช่นกันเนาะก็เดี๋ยวไปดูช่องที่หกกันเลยนะคะ
ค่ะทุกคนก็ช่องที่ช่องที่หกนะคะ ชื่อช่องว่าเมชาแนลนะคะ ทุกคนก็ช่องน้องนะคะจะทำเกี่ยวกับฟิลเตอร์ ไอ จี นะคะ แล้วก็เป็น vlog ต่างๆนะคะ พวก vlog vlog แบบ one day
ที่โรงเรียนหนึ่งวันที่โรงเรียนอะไรแบบนี้นะคะ ก็น้องเพิ่งทำคลิปนะคะ ทุกคนเพิ่งลงได้ประมาณไม่แน่ใจว่าสามหรือสี่คลิปนะคะ ทุกคนก็คือน้องเพิ่งทำช่องนะคะ ทุกคนก็ฝากทุกคนเนี่ยไปกดติดตามน้องด้วยนะคะ ก็สามารถไปดูคลิปน้องได้เนาะก็ช่วยกดติดตามน้องเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ทุกคนเพราะว่าน้องก็เพิ่งทำคลิปเองนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวไปดูช่องต่อไปเลยนะคะ
ก็ช่องที่เจ็ดนะคะ ทุกคนชื่อว่าช่องวันวิสา สุทัศยานะคะ ทุกคนก็ถ้าอ่านนามสกุลผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อช่องไว้ให้ตรงนี้นะคะ ชื่อช่องว่าวันวิสาก็ช่องนี้
นะคะ ก็ยังไม่ได้ลงคลิปเหมือนกันเนาะแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องชื่อเล่นว่าอะไรนะคะ ทุกคนก็ น้องเอ่อยังไม่ได้ลงคลิปยังไม่ได้เริ่มทำนะคะ ทุกคนก็ฝากทุกคนไปกดติดตามน้องไว้ก่อนนะคะเผื่อว่าน้องจะลงคลิปเร็วๆนี้นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวไปดูช่องต่อไปเลยนะคะ
ค่ะทุกคนก็เดินทางมาถึงช่องที่แปดแล้วนะคะ ช่องที่แปดชื่อช่องว่าแจ่มใส ดิดาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ ก็ช่องนี้นะคะ น้องก็ยังไม่ได้ลงคลิปเหมือนกันนะคะทุก
คนก็ฝากทุกคนไปกดติดตามไว้ก่อนเนาะเพราะว่าเราโปรโมทไปแล้วก็เผื่อว่าน้องจะลงคลิปเร็วๆนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะแต่ว่าน้องก็ยังไม่ได้ลงคลิปในช่องเลยนะคะ ทุกคนก็ฝากทุกคนไปกดติดตามไว้ก่อนแล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูช่องสุดท้ายกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นช่องใคร
ค่ะทุกคนก็เดินทางมาถึงช่องสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือช่องปูปีแปงนั่นเองนะคะ ทุกคนเย่เดี๋ยวจะขึ้นมาให้ตรงนี้นะคะ ปูปีแปงก็เป็นช่องของน้องเรานั่นเองนะคะ ทุกคนก็น้องเรานะคะจะทำเกี่ยวกับรี
วิวต่างๆนะคะรีวิวทุกสิ่งทุกอย่างรีวิวบ้านรีวิวห้องนอนรีวิวขนมรีวิวของกินนะคะ แล้วก็จะเป็นคลิป vlog นะคะ ทุกคนคลิป vlog ต่างๆคลิป รีวิวนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลิปรีวิวกับคลิป vlog นะคะ ทุกคนก็ฝากทุกคนไปกดติดตามช่องน้องเราด้วยนะคะ ทุกคนก็ฝากไปกดติดตามช่องน้องเราเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเราด้วยนะคะ ทุกคนก็น้องเราก็ทำ YouTube มาสักพักนึงแล้วนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะเป็นคนตัดต่อคลิปให้น้องนะคะ แบบช่วงแรกๆเลยอะที่น้องทำคลิปเนี่ยเราจะเป็นคนตัดต่อนะคะ แต่ว่าช่วงหลังๆของการตัดคลิปเนี่ยน้องเราเป็นคนตัดเองนะคะ ทุกคนก็ฝากไปกดติดตามกันเป็นกำลังใจให้น้องเราด้วยนะคะแล้วก็เรามีเรื่องอยากจะมาแจ้งทุกคนหนึ่งเรื่องนะคะ ในเรื่องของการลงคลิปต่างๆนะคะ ที่ทุกคนขอมา ไม่ว่าจะเป็นคลิปโปรโมทช่องคลิปฟิลเตอร์ ไอ จี คลิป one day คลิปต่างๆที่ทุกคนขอมา อยากจะมาแจ้งทุกคนว่าเรา ในเมื่อเราบอกว่าเราจะทำให้เราจะลงให้ก็คือเราจะทำเราจะลงให้นะคะ ก็คือเราต้องคือในเมื่อเราพูดแล้วเราจะทำให้ก็คือทำให้ลงให้ก็คือลงให้นะคะ ทุกคนทุกคนไม่ต้องเร่งไม่ต้องทักมาเร่งเรานะคะ ทุกคนเพราะว่า อย่างที่เราบอกว่าเราเปิดเทอมแล้วนะคะ ทุกคนถึงแม้ว่าจะเรียนสลับวันกันเราก็ไม่ได้มีเวลาตัดคลิปเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนการบ้านเราก็มีเนาะการบ้านเยอะมากนะคะ ทุกคนการบ้านแบบเยอะมากๆนะคะ ทุกคนแบบการบ้านแบบเยอะมากๆเลยก็อยากให้ทุกคนเข้าใจเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเวลาแบบมาตัดคลิปเหมือนเดิมแล้วนะคะ แต่ก็พยายามลงให้บ่อยมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็นั่นแหละนะคะ ทุกคนก็อยากที่อย่างที่บอกไปก็อยากให้ทุกคนเข้าใจกันนะเพราะเราไม่ได้มีเวลาเหมือนเดิมแล้วนะคะ ก็ไม่อยากให้เร่งกันเนาะแต่เราจะลงให้ทุกคลิปตามที่เราบอกไว้นะคะ ก็ เราพยายามแบบเร่งทำให้อยู่เนาะพอมีเวลาว่างเนี่ยเราก็จะตัดคลิปให้ทันทีเลยนะคะ ทุกคนก็อยากให้ทุกคนเข้าใจกันแล้วก็อดทนรอกันนิดนึงนะคะ ทุกคนแล้วก็ในส่วนของฟิลเตอร์ ไอ จี ในบางฟิลเตอร์ที่เราหาให้ไม่ได้ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าเราเป็นแค่คนกลางที่ไปหามาให้ทุกคนได้นำไปใช้กันอีกทีหนึ่งเราไม่ใช่คนผลิตนะคะ ทุกคนก็อาจจะหาไม่ได้ทุกฟิลเตอร์ที่ทุกคนขอมา แต่ก็พยายามจะหาให้ได้ให้มากที่สุดให้ได้แบบทุกฟิลเตอร์ที่ทุกคนขอมานะคะ แต่ถ้าฟิลเตอร์ไหนที่มันไม่มีจริง ๆ ก็ต้องขอโทษทุกคนไว้ด้วยนะคะ ทุกคนก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ